เจ้าพี่
เป็นอะไรวะเนี่ย
เจ้าพี่เพคะผมฉันเสียใจอะผมฉันแทบไม่อยากเชื่อสายตาที่เห็นผมฉันพูดไม่ได้
ฮะ พูดไม่ได้เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นใครทำอะไรให้เจ้าเคืองใจ นี่ ปากเป็นอะไรศรีวิกา
ผมฉันร้องไห้เพคะ
ร้องไห้เหรอ
เจ้าพี่เพคะ
เป็นอะไร
แต่ว่าหม่อมฉันคิดแล้วเนี่ยถ้าหากว่าเรื่องนี้ไม่ล่วงรู้ถึงหูเจ้าพี่ จะต้องไม่ดีอย่างแน่นอนเลยเพคะ
เรื่องเกิดขึ้น
เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ใหญ่มากๆคือเรื่องนี้นะมันมีอยู่ว่า
ว่ายังไง
ไม่เล่าดีกว่า
อ้าว จะรู้ได้ยังไงเนี่ยว่ามันเกิดเรื่อง
แต่ว่าหม่อมฉันคิดแล้วคิดอีกไตร่ตรองมาตลอดทางเลยไม่ได้ถ้าหากว่าไม่บอกให้เจ้าพี่รู้นะเจ้าพี่จะต้องเป็นคนโง่ในสายตาคนอื่น
คิดมาเลย พูดกับคนโง่ด้วย
หม่อมฉันเลยก็ทนไม่ได้คือเรื่องนี้นะมันมีอยู่ว่า
ว่ายังไง
ไม่เล่าดีกว่า
เราก็อยากรู้ไปเหอะเนาะทีนี้จะเล่าไม่เล่ายังไงกันแน่เฮ้ย
แต่ว่าหม่อมฉันเนี่ยนะคิดสามหนสามครั้ง
เป็นยังไง
เอายังไงดีบอกหรือไม่บอกดีบอกดีกว่าเพราะว่ายังไงเจ้าพี่คือสุดที่รักแห่งดวงใจของหม่อมฉันเจ้าพี่ต้องรู้ให้ได้เรื่องขนาดนี้อะไรกันเพคะ
มะขาม
โอ้ เอามาขามให้หนู อุ้ยขอบคุณค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ตั้งท้องอยู่
อ๋อ ทรงตั้งพระครรภ์อยู่ ขอบพระคุณนะเพคะ เจ้าพี่เพคะ
ยังไง
เจ้าพี่ต้องตั้งใจฟังให้ดีเลย
ปรับอารมณ์ตามไม่ทันแล้วเนี่ย
คือว่า เรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเมื่อสักครู่เนี่ยคือเรื่องน่ะมันมีอยู่ว่า
ว่ายังไง
มีเล่าอะไร
เอาศรีวิกาเดี๋ยวจะเล่าเดี๋ยวไม่เล่ายังไงกันแน่เริ่มหวั่นไส้เดี๋ยวก็ถีบไปนู่นเลย
เอาเฮ้ย ทนไม่ไหวเหมือนกันว่ะนั่งดูนึกมันไส้อยากจะออกไปทำแบบน้องปอยจังเลย
นั่งประคองลมหายใจไปตะป๊อก
โอ้โหเนี่ยเขาก็ยังเดินได้อยู่
แบบนี้ จะเก่งนักเลย
เกิดอะไรขึ้นศรีวิกา
เจ้าพี่เพคะ
ว่ายังไง
เจ้าพี่ต้องตั้งสติ และฟังเมียคนเดียว เมียจะเล่าให้เจ้าพี่ฟังทุกอย่างอย่างละเอียด คือเมื่อสักครู่ ผมฉันเนี่ยกำลังจะเดินทาง มาเข้าเฝ้าเจ้าพี่
มันอารมณ์ไหนกันวะเนี่ย
หม่อมฉันเนี่ย ได้ผ่านอุทยานหลวง
เอาบาทอุทยาน
ใช่ไหมคะ
แล้วยังไง
ด้วยความที่หม่อมฉันเนี่ยมองเข้าไปกว่าสายตาชมนกและชมไม้ไปเรื่อยเปื่อยเฉยแฉะ และหม่อมฉัน ดูไปที่พุ่มไม้ว้าย
โอ้ย
อะไรนะ อะไรมันตะคอมตะคอม
เดี๋ยวคุยกับใครเนี่ยอ๋อนี่เล่าให้พี่ฟังอ๋อ
คือหม่อมฉันเนี่ยพูดแบบนี้
ความรู้สึกเราตอนนั้น
ความรู้สึกมันอยู่ในใจเอ๊ะมันอะไรด้วยความที่หม่อมฉันนี่ไม่ได้อยากรู้สักเท่าไหร่เลย
เออแล้วยังไง เออเราไม่อยากรู้
หม่อมฉันไม่อยากรู้
เราก็เลยเดินหนี
หม่อมฉันเลยแหวกพุ่มไม้ไปดู โอ้ยเจ้าพี่
อยากรู้เรื่องฉันมากเกิดอะไร
เจ้าพี่เป็นคะสิ่งที่หม่อมฉันเห็น
เจ้าเห็นอะไร
เห็นผู้หญิงและผู้ชาย จูจีอีออกกันอยู่2 ต่อ
ผู้หญิงผู้ชาย
2และเรื่องที่มันใหญ่กว่านั้น
อุ้ย
เจ้าพี่รู้ไหมเพคะตั้งสติและฟังเมียคนเดียว
พี่ตั้งสติอยู่
สิ่งที่หม่อมฉันเห็นเจ้าพี่รู้ไหมเพคะ ว่าหนุ่มสาวคู่นั้นเป็นใคร
เป็นใครกันแล้วเกี่ยวอะไรกับพี่เดี๋ยว
คือ ผู้ชายอ่ะคือ
คือใคร
สิงหลาและผู้หญิงก็คือพระพี่นางศรีสุรางค์ไหมคะเขาแอบคบชู้กันน่ะ
เป็นความจริงเลยศรีวิกาแล้วถ้าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงล่ะ
หม่อมฉันเอาหัวไปประกันไปคะ
ถ้าพูดจริงดังวาจาเอ
ไป้
ยวาจาศรีวิกาเจ้า จะลงไปดูด้วยตัวเรา ถ้าเจ้าพูดจริง
ไปไหมคะ
ที่ไหน
โน่น ไปเลยไปคะไปเลย